สวัสดีค่ะ ดิฉัน Chaksana Pijarnson นะคะ จะมาแสดงรายการ บันทึกรายการของวันที่ 9 มกราคม เป็นการซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัท Star Micro Electronics จำกัด ได้รับใบส่งของทับใบกำกับภาษีทับใบแจ้งหนี้ เลขที่ 21611 สั่งซื้อเครื่องปรับอากาศรุ่น Mr. Slim จำนวน 8 เครื่อง เครื่องละ 18,000 บาท ตรงกับ case study ของนางสาว Chaksana Pijarnson นะคะ โดยเราจะเข้าไปที่โปรแกรมบันทึกบัญชีค่ะ เข้าไปที่กดที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้านะคะ กด Workflow ค่ะ เพื่อที่จะดู Workflow ของ Purchase Order System นะคะ โดยในที่นี้เนี่ยเราเป็นการซื้อเชื่อสินค้านะคะ กดไปที่ Invoice สินค้าค่ะ แล้วเราจะเป็นซื้อเชื่อนะคะ 1.2 กดซื้อเชื่อค่ะ โดยจะขึ้นมานะคะ ให้เลือกเล่มเอกสารค่ะ เราเลือกเล่ม 0001 ซื้อเชื่อเป็นหลักนะคะ กดโอเคค่ะ พอเข้ามาแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามีรายการ Invoice ซื้อเชื่ออยู่นะคะ โดยรายการนี้เนี่ย เป็นเอกสารที่เป็นยอดยกมาต้นงวดของเจ้าหนี้ตั้งแต่แรกนะคะ และเราก็จะเพิ่มรายการเพิ่มไปอีกค่ะ โดยกด F3 เพิ่มค่ะ เมื่อเข้ามาในหน้านี้นะคะ เราก็จะเลขที่นะคะ เราจะให้ระบบรันไปค่ะ เราจะไปใส่เลขที่อ้างอิงนะคะ โดยใช้เลขที่ 21611 ค่ะ ที่เราได้มาค่ะ แล้วก็วันที่เอกสารนะคะ เป็นวันที่ 9 วันที่ 9 มกราคมนะคะ ปี 58 ค่ะ โปรแกรมจะให้เรา โปรแกรมจะบอกนะคะ เดือนปีที่ยื่นภาษีนะคะ เรากดโอเคค่ะ ผู้ขายรหัสนะคะ เราสามารถกดจุด enter ค่ะ เพื่อที่จะไปเลือก เลือกผู้จำหน่ายนะคะ ที่เราต้องการจะซื้อค่ะ โดยในที่นี้นะคะ เราจะซื้อเชื่อสินค้าจากบริษัท Star Micro Electronics ค่ะ โดยเป็นรหัส S03 ค่ะ กดเลือกค่ะ ยอดหนี้ขณะนี้นะคะ เป็น0 บาทกดโอเคค่ะ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ เรามาที่รายการสินค้าค่ะ P นะคะ เราก็กด 1 ค่ะ หมายถึงเป็นประเภทของสินค้าสำเร็จรูปค่ะ ส่วนรหัสคือรหัสสินค้านะคะ เราสามารถกดจุดแล้วก็ Enter ได้ค่ะ จะขึ้นรายการสินค้าที่เราต้องการนะคะ โดยเราจะเลือกรหัสสินค้าที่เราซื้อนะคะ คือเครื่องปรับอากาศรุ่น Mr. Slim ค่ะ รหัสสินค้าคือ E-04 ค่ะ กดเลือกค่ะ จำนวนที่เราซื้อนะคะ คือจำนวน 8 เครื่องค่ะ โปรแกรมจะขึ้นจำนวนระบุจำนวนที่เราซื้อนะคะ คือ 8 เครื่องค่ะ เรากดโอเคค่ะ ราคาเครื่องนะคะ ก็คือ 18,000 บาท เมื่อเราบันทึกรายการเสร็จแล้วนะคะ เราก็ให้มาตรวจดูข้อมูลด้านล่างนะคะ ว่าถูกต้องไหม โดยเราซื้อทั้งหมด 8 เครื่องจะเป็นมูลค่า 144,000 บาท ส่วนมูลค่าแวตอีก 10,080 บาทนะคะ ยอดสุทธิทั้งหมดก็คือ 154,080 บาทค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็กด F10 บันทึกรายการค่ะ เมื่อกดบันทึกรายการแล้วนะคะ รายการ Invoice โปรแกรมนะคะ ก็จะเชื่อมโยงระบบที่เกี่ยวข้อง โดยที่นี้นะคะ จะไปที่ระบบแยกประเภทนะคะ โดยลงเลขที่บัญชีลงบัญชีที่ voucher เลขที่ PD58010001 วันที่ 9 มกราคม ปี 58 นะคะ โดยลงบัญชีเดบิตซื้อเชื่อรหัสบัญชี 511002 จำนวนเงิน 144,000 บาท เดบิตภาษีซื้อรหัสบัญชี 101502 จำนวนเงิน 10,080 บาท เครดิตเจ้าหนี้การค้ารหัสบัญชี 201102 จำนวนเงิน 154,080 บาทค่ะ เมื่อเรียบร้อยแล้วเราก็กด F10 บันทึกนะคะ รายการนี้เราจะไม่พิมพ์รายการนะคะ ไม่พิมพ์เอกสารนะคะ กด No ค่ะ แล้วโปรแกรมจะเข้ามาให้เราบันทึกเพิ่มเติมนะคะ เราไม่มีรายการเพิ่มแล้วเรากด Escape ออกค่ะ กด Yes นะคะ เพื่อยกเลิกข้อมูลนี้ เราจะเห็นว่ารายการ Invoice ซื้อเชื่อสินค้านะคะ จะมีเพิ่มขึ้นเป็น 2 ใบนะคะ เพราะว่าตอนแรกมีแล้ว 1 ใบนะคะ ที่เป็นยอดยกมาต้นงวดของเจ้าหนี้ค่ะ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เรากด Escape ออกค่ะ จะขึ้นมาที่เล่มเอกสารนะคะ กด Cancel ค่ะ เป็นอันเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ